เท่าไหร่พี่
ปีหนึ่งพี่
ครับวันนี้เราจะมาส่ง
เวลาเอาออกพี่เอามือค้ำ
เครื่องถอดยางครับ
มันจะเด้ง
นี่
บอกเลยล็อก
อันนี้มันจะเด้งไงวะ
ใช่ก็ ใจแน่นก็ค้ำไว้
เครื่องตัวนี้ครับแกจะมาทำรถโมบายครับ
แล้วล็อก
อันนี้ก็คือกะระยะใช่ไหมครับ
ถ้ามันชนล้อเลยล้อรถก็อยู่นี่ขอบแม็ก
เครื่องถอดยางนะครับ
ครับให้มันติด
ชนเลย แต่เช็ดติดที่สุดใช่พี่
ตรงนี้เลยใช่ป่ะ อ๋อ ครับผมแล้วก็เหล็กรัดยางนะธรรมดา
ใช่
สมมติว่าให้ขอบอยู่ใกล้ๆพี่
ไม่ก็ดู YouTube มีบอกหมด
ครับ
นี่อยู่ใกล้ๆถ้าไม่อันนั้นถ้ามันใกล้ก็อันนี้ล็อกไว้ไม่ให้มันกินแบกนะพี่
เออ ไม่ให้มันดึงเข้าไปอีกให้มันชนที่ตรงนั้น
อ๋อ ครับผมอันนี้ก็คือเราจะเออเรา
ปรับระยะห่างเลย
ล้อมันวางไงวะ
ถ้ามันชนแม็กปุ๊บพี่ก็ปรับนี่ให้มันชนเหล็กนี่เลย
อ๋อก็คือ
มันจะได้ไม่ต้องดึงเข้าไปอีก
ครับ อันนี้ก็คือปรับระยะไม่ให้มันกินแม็กใช่ป่ะ
มาให้มันกินแม็ก ใช่มันก็จะไม่ดึงเข้ามาแล้วไงมันก็ติดตรงนั้นแล้ว
อืม ครับ
เอาที่ชนล้อพี่ไม่ต้องรัดแล้วชนล้อปุ๊บพี่ก็พอ
ครับ
ชนล้อเสร็จปุ๊บพอเลยให้มันชนเข้าไปดี ปุ๊บ โอเค
ปั๊มลมพี่ยังไม่ได้เนาะ
ปั๊มลมเขาจะมาส่งพรุ่งนี้ครับเพราะว่าผมซื้อเป็นตัวแล้วก็แยกไอ้
อืม
ปั๊มลมแบบใช้น้ำมันใช่ไหมพี่
เป็น ใช่ครับเพราะว่าที่ผมซื้อมามันจะเป็นปั๊มลมแล้วก็มันจะติดมอเตอร์เขาต้องถอดมอเตอร์ออกแล้วผมต้องซื้อ
อ๋อไปใส่เครื่องยนต์อีกเครื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
มันมีแบบสำเร็จรูปเลยก็มีไม่ต้องถอดปั๊มลมแบบ
ใช่ครับ อืมครับ
เครื่องยนต์
เพราะว่าผมสั่งมามันเป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้ไอ้ที่เป็นเครื่องอะ ของคาซาวะอะไรเนี่ยครับ
จีน
ใช่ครับเขา
ถ้ามายี่ห้อไหนก็บูมาถ้าจะเอาแบบดีนะเป็นเครื่องสวย
ครับ อันนี้รับประกันเท่าไหร่พี่
ปีหนึ่งพี่
รับประกันปีนึง
แต่สิ้นเปลืองไม่ได้รับการประกันนะพวกนี้ไม่ได้รับประกันนะ
อ๋อ
ไอ้พวกสินค้าสิ้นเปลือง
ครับผม แต่ถ้ามีปัญหาก็คือโทรไปหาพี่ใช่ไหม
โทรเดี๋ยวผมบอกเบื้องต้นก่อนส่วนมากมันไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกพี่
ครับ
น้ำมันก็เติมหน่อยอย่าให้มันแห้ง ให้น้ำมันเอาไปหล่อเลี้ยงซีมันแห้งหน่อยคุณพี่ก็หมุนออกแล้วเติมเข้าไป
อ๋อ ครับ
ก่อนเติมก็เอาลมออกก่อน
น้ำมันเป็นน้ำมันอะไรพี่
หล่อลื่นเลี้ยงซีลธรรมดาพี่ไม่ให้มันซีลมัน
อืม
แห้ง น้ำมันเครื่องก็ได้แต่ไม่เอาน้ำมัน
ได้
อะไรนะที่มันกัดซีลนะ มันเบรกน้ำมันอะไรนะ
น้ำมันเบรกเนี่ย ได้ครับอันนี้ก็ไม่ยากนะอันนี้ก็หมุนเนาะ
ใช่
ใช่ตามรูปเลยพี่ บีบอันกลางบีบ
อันนี้ทางอันนี้อันนี้อันนี้บีบ
อันนี้บีบอันนี้หมุน
ขออย่าให้ไฟตกแค่นั้นแหละพี่ปั่นเวลาปั่นไฟให้มัน220
ครับ
ถ้าเหยียบแล้วเหลือ110 100เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวมอเตอร์มันจะไปเร็ว
อ๋อครับ ไม่น่าล่ะเพราะว่า ไอ้ผมติดต่อไปอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าถ้าเอามาขึ้นรถโมบายเขาไม่แนะนำ
ไม่ทำไม
ไม่แนะนำให้มาทำแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยเขากลัวเรื่องน่าจะกลัวเรื่องไฟด้วย
เออ
ใช่ไฟมันตกไฟมันไม่ครบ
ไม่เขาซื้อไปกับผมนี่หลายครั้งหลายเจ้าแล้ว
หลายเจ้าแล้วเครื่องถอดเครื่องถ่วงเลยแหละไม่มีถอดมีถ่วงด้วย
ใช่
อ๋อตอนแรกผมว่าผมจะลงเครื่องถ่วงด้วยทีนี้
ขึ้นรถ
มันแน่น
ผมดูขอดูพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่มันจะไหวหรือเปล่า
มันแน่น
ครับ ว่าผมต้องมาดูอีกว่าไอ้ปั๊มลมที่ซื้อมามัน
ใหญ่ไหม
ใหญ่
กี่
เออ
ไหม
แรง
อ่าไม่แน่ใจว่าพี่
น่าจะ3แรง
แต่
ต้องดูถังลมกี่ลิตร
260อ่ะ
อ๋อถัง 260มันจะใหญ่
พอดีเต็มพอดีเต็มพอดีพอดีเลยแหละยาวพอดี
เต็ม ต้องเชื่อมข้างบนชั้นขึ้นว่างอีก
ผมว่าจะทำข้อเพราะว่าที่บริษัทผมอ่ะมันจะเป็นของคอฟฟิศเขามาบริการที่บริษัทผมอยู่แล้ว
เครื่องถอดยางเรียบร้อย
ผมก็เลยแบบอยากทำคล้าย